กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนจะเข้าสู่แนวทางเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาออกเนาะค่ะ ชุดนี้จะเป็นน้องต้าสาม เนาะค่ะ สิบหน่วยบนลาวพัฒนา เนาะค่ะ อ่ามันจะมี อ่าชุดเข้ามาเสริมอยู่ใบหนึ่งแต่มันหลุดมาแล้วสองวัน แต่แอดก็บอกพี่น้องอยู่ว่าขอลงอีกมือหนึ่ง เพราะว่าแอดเสียดายมันเดินเง่าชุดนี้เนาะค่ะ แอดก็เลยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่ชุดนี้ แต่เขาก็เข่าอยู่ที่ศูนย์เนาะค่ะ อยู่ที่ศูนย์ แอดกับยี่โยยักยิ่งยี่ยักยี่ย้อนอยู่ค่ะ ว่าจะไปต่อบ่นะคะ อาจจะเอาให้เบิ้งมือนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าอุทธรณ์ไว้อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าเขาเข้าอยู่ที่ หนึ่ง ห้าศูนย์เนาะค่ะ เข้าที่ศูนย์สิบหน่วยบน แอดเห็ดมาครบล่างมาครบบนไว้มันหลุดละเน่ละนาดเลยพี่น้อง ก็เลยบ่สามารถที่จะเอาออกมาท่านออกมาได้เนาะค่ะ แต่อ่าเฮ็ดเป็นแต้มร่วมแอดเฮ็ดบ่เป็นอีหลีพี่น้อง แอดเคยเสียเงินเข้าไปเรียนนำเพิ่นถือเขาเจ้าตัวพร้อมเนาะค่ะ อ่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเรียนบ่รู้เรื่องเลยเนาะค่ะ อ่าบ่ปองเนาะพี่น้องบ่ปอง ก็คือเฮาเฮาก็สิเอิ้นว่าบ่ปองนั่นล่ะเนาะเอาว่าบ่ปองซะมันจังน่าฟังเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดแต้มรวมได้โอ้เพิ่นอีหลีเด้พี่น้อง แอดยอมรับเลยถอยหน้าถอยหลังเลยล่ะค่ะแอดเนี่ยนะคะ ถอยหน้าถอยหลังพอสมควรเลยเนาะค่ะ อ่าบวกเลยค่ะพี่น้อง อ่าคงที่สองเจ็ดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องสองเจ็ดหนึ่ง อ่าหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบบนสองครั้งได้เท่าไหร่บวกสองบวกเจ็ดบวกหนึ่ง หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งก็ได้หนึ่ง ห้าสองสิบคือศูนย์ยกหนึ่งข้ามมาบวกสองได้สามศูนย์หนึ่งตัวเก้าเนาะค่ะ อันนี้ก็คือศูนย์ สามศูนย์หนึ่ง สิมีไหมเห็นบ่บ่มีก็คือต้องเอาออกเนาะค่ะ อ่าสูตรเฮามีหลายแต่ว่าอันนี้บ่ได้อ้างว่าสูตรหลายเราจะเอามาลงมานึ่งมาเนิดเนาะค่ะ เฮาก็มีขั้นตอนในการลงอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปดูสูตรนี้ ที่สิบหน่วยบน หนึ่ง ห้าศูนย์นะคะ หลายท่านที่ตามสูตรนี้ <coughs> แล้วก็ คอมเมนต์ขอเขามาหลายเนาะค่ะแอดว่าท่านในลงให้พี่น้องนะคะ คอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะเลยสูตรนี้เนาะค่ะ อ่าทักแชทมาเนาะค่ะ บ่แม่นคอมเมนต์แอดเว้าผิดเนาะค่ะ ทักแชทมาโทรมาก็มีพี่น้องนะคะแอดบ่ค่อยได้มีเวลารับเนาะค่ะแอดเฮ็ดงานหลายแนวเนาะค่ะ อ่าเพิ่นก็ทักแชทไว้เว้าในแชทกันเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องอ่าแอดไม่กดข้ามเลยดูโฆษณาให้จบเลยสนับสนุนช่องว่าอ่ะช่องเฮาหน่อยเนาะค่ะขอบคุณเด้อในความมีน้ำใจของพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่ซอยแอดแอดก็คงจะไปบ่ฮอดไสอีหลีล่ะค่ะ เส้นทางโอ้ยังไกลพี่น้องยังอีกไกลเลยเนาะค่ะ ไปตามดวงเนาะค่ะอย่างน้อยแอดก็ได้ให้ แอดว่าแอดให้ สิ่งดีๆกับพี่น้องล่ะดีไผดีมันดอกผู้บางคนว่าเอาอย่าว่าเจ้าของเฮ็ดบุญเด้อบาปเด้นี่ดูที่เจตนาพี่น้อง เจตนาแอด เป็นจั่งใดเพิ่นรู้เพิ่นเห็นอยู่ดอกค่ะ เจตนาคือเฮาดีคือเฮาอยากให้เนาะค่ะเฮาให้สิ่งดีๆให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนั่นล่ะค่ะหลักๆถ้าบ่ได้ก็ถือว่าดวงแอดบ่ดีดวงพี่น้องก็บ่ทันได้มีเนาะค่ะ คงที่หกสองสองเด้อค่ะพี่น้อง หกสี่ยี่สิบสี่ ยกสี่มาบวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกคงที่ได้สิบเอ็ด คือหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า หนึ่งสามห้าเนาะค่ะพี่น้องได้หนึ่งสามห้านะคะ หนึ่ง สาม ห้าเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องได้แอดจะเอาเลี่ยงประกบกันให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ชุดบนเข่าทั้งสองชุดได้ค่ะพี่น้องนะคะ ชุดบนเข้าทั้งสองชุด นะคะ นะคะ ให้เบิ่งเลยค่ะ ชุดบนตอนนี้เดินอยู่ในเหล่มร้ายมากเลยพี่น้องนะคะ เดินอยู่ในเหล่มเยอะมากเลยนะคะ จะเดินทางไปรับหลานแล้วค่ะ ชุดเต็มยังไม่ทันได้ลงเลยพี่น้องนะคะแอดไข่แอดหัวกะลูกได้ว่างใดเนี่ย ก็เลยเห็นงานสาจักหน่อยหนึ่ง ไข่ดีเนาะค่ะอากาศแอดดีเด้นี่พี่น้องแอดออกมาอยู่หน้าตะกี้แย่ก็นี่อีกเนาะค่ะ อากาศทุกร่างมันทายเท่นะคะ คงที่เจ็ดสองหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกไว้จักหน่อย หกบวกสองคงที่ได้แปดแปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้าเนาะค่ะ บวกไหมหกเจ็ดแปดเก้าเก้าบวกเจ็ดได้สิบหกหกบวกสองได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าถูกต้องเนาะค่ะ หกแปดเก้า เทียบชนกันเบิ่งบัดนี้ว่ามันจะมานำกันอีกบ่เนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ จะสามารถแตกสามตัวได้อีกบ่มื้อนั้นมันเป็นอยู่ที่สิบหน่วยเนาะอันนึงมันไปหลักร้อยซะเนาะค่ะหนึ่งนั่นเอาแคปเอาค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ อ่า แอดเฮ็ดไว้สูตรหนึ่งเนาะค่ะเฮ็ดไว้สูตรหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะเอามานำเสนออีกหนึ่งมันสูตรจังสี่มันบ่ค่อยเดินหรอกค่ะแต่มันเดินมาสี่มื้อติดแล้ว แต่แอดว่ามันบ่เป็นตาไปต่อได้พอปานใดเนาะค่ะ ก็เลย อ่ายี่ยักยี่ยอนเอาเบิ่งอีกจักมื้อก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งนำแท้ๆละเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ อ่าแอดจะได้มีอ่า อ่ากำลังใจหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องซอยแอดกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะ อ่าสำหรับชุดเต็ม กลับมาจากรับหลานพุ่นละเนาะค่ะพี่น้องมันจังสิทันหรือสิได้จังใดเนาะเนาะค่ะเวลากันหน่อย เนาะค่ะ เอาพี่น้องเอาแคปเอาเราได้เนาะค่ะเอายุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ